เอาละครับผมคุณผู้ชมครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ What the fuck Realm part ที่หกกันแล้วนะครับผมโอ้นะครับโอเค อ่าตอนนี้ครับผมอยู่ในอารมณ์หัวร้อนนะครับ เนื่องจากว่าอ่า ผมอัดไปแล้วนะครับผมไอ้ What the fuck Realm เนี่ยแต่ว่าครับอ่าคือผมอัดไปแล้วครับผมไอ้ What the fuck Realm เนี่ยนะครับแต่ว่าครับผมไฟดันดับนะครับ คือไฟดับปุ๊บนี่คลิปที่อัดไปเมื่อกี้นี่แบบโอ้โหไฟเสียเลยนะครับแม่ตอนนี้นี่โคตรหัวร้อนเลยอ่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมอ่าสมควรนอนแล้วนะครับ ซึ่งอ่ากูก็ยังไม่ได้นอนนะครับ <laughs> ต้องมาอัดคลิปใหม่อีก โอ้โห นี่ถ้าไฟมันดับอีกรอบนะนี่แบบปิดแนวหนีเลยนะครับเนี่ยโอเคโคตรหัวร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ผมที่อ่ะผมไปเล่นมาครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกนะครับผมก็แค่อ่าไปโดน monster ตบตายนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมผมมีเป้าหมายนะครับ คือการที่เราจะทำการเนี่ยผมออกผจญภัยนะครับ เพื่อไปเอาอ่าพวกเมล็ด seed ต่างๆ นานามานะครับ ผมเพื่อเอามาทำฟาร์มต่อนะครับอ่านั่นคือเป้าหมายของผมในคลิปนี้นะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเก็บของก่อนอ่าอ่าซึ่งตอนนี้ผมได้เมล็ดข้าวมาไม่ใช่เมล็ดข้าวอ่าผมได้เมล็ดอ่าเพาะปลูกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ผมก็ไปหามานิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมที่แบบอ่าไฟล์คลิปเสียไปนะครับโอเคก็จะเก็บของไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ไอ้นี่ไงผมอ่าเหมือนจะเป็นอาหารนะครับ ซึ่งผมเก็บมามั้งนะครับโอเคอ่าก็อ่าที่เรามีแบบเพิ่มเติมมาอ่าต่างแตกต่างจากที่เราปลูกไว้ครับผมคือไอ้ cotton seed นะครับ ซึ่งเราได้มาตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับ ผมก็อ่าไม่รู้ว่าจะพูดทำไมนะครับโอเค มาเดี๋ยวผมจะขอทำการเตรียมน้ำนะครับผมเพื่อที่เราจะได้อ่าเอ้ยจะจะจะอย่าพึ่ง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 เข้ามานะเพื่อนโอ้โหกระจอกไอ้บ้าโอเคอ่าเพื่อที่เราจะได้ทำการครับผมอ่าเทน้ำครับ เพื่อให้เราสามารถเก็บอ่า พวกพืชพันธุ์ผลผลิตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคมาอ่ามาครับผมในคลิปนี้ครับเราจะมาออกผจญภัยกันดีกว่านะครับ อาจจะแบบเร็วๆสักพักนะครับผม <laughs> พอดีอ่ะพูดเร็วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือแบบอารมณ์นี่ยังขาดตอนนะครับโอเคมาเราจะทำการมาหาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันมีเอ้าแหลกอีกไอ้บ้าเอ้ามันไม่แหลกนี่หว่าแล้วน้ำกูหายไปยังไง What the fuck this น้ำหายไปราวกับโอ้โห นี่มันน้ำบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย อ่าแล้วโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะ ตีดอกไม้ได้ seed เจริญเจริญโอ้โหบ้าเอ้ยอ่าโอเคไม่เป็นไรครับอ่ามามามานะแล้วน้ำผมหายไปยังไงวะไม่เป็นไรอ่าในแบบมันมีนี่อยู่ครับโอเคเดี๋ยวระหว่างทางที่ผมเดินผจญภัยนี่ผมจะทำการตีแบบตีหญ้าไปเรื่อยๆครับเพื่อเราจะได้หาอ่าพวกเมล็ดพันธุ์แบบอันใหม่ๆมาเฮ้ยไอไก่นี่ผมอยากเลี้ยงมากเลยว่ะเอ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าตูตูตูหูจะเลี้ยงไก่ไม่จะเลี้ยงไอตัวบ้านี่ไปไกลอะไรเนี่ยอีแรงเหรอครับไม่รู้ว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตีแรงจังวะเออ เฮ้ย Dark Chicken เหรอตัวนี้ เอ้า ไอตัวนี้มันคือ Dark Chicken เหรอ โอ้โหเพิ่งเพิ่งเคยเห็นหน้าปกติไม่เคยเห็นตัวตนไอ้บ้าไม่เป็นไรเราจะมาทำการถือว่าเป็นโอกาสดีที่เรากลับมาเอาน้ำนะครับผม <laughs> กดอ้างแล้วมึงเลิกตีกูได้แล้วไอ้ไอ้บ้าพวกนี้โธ่ชอบมาตุยตรวจพอพอพอคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ครับ <laughs> ยิ่งหัวเสียจากการไฟดับอยู่นะครับเนี่ยโอเคอ่าโอเค กว่าจะวางน้ำได้มาอ่าอาคลิปนี้เราจะมาตามหาอ่า เมล็ดพันธุ์พืชกันดีกว่าครับซึ่งเดี๋ยวผมกะจะไปอ่านี่ครับผมผมกะจะจะขึ้นไปดูบนเกาะนี้นะครับแล้วก็อ่าใน map นะครับนี่ครับผมใน map ครับเหมือนจะมีเขตใหม่อยู่ตรงนี้ครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปกันนะครับโอเคซึ่งอ่าระหว่างทางที่เราไปแล้วเราก็จะแบบเดินอ่าตีแบบ อ่ายงหญ้านะครับผมก็อ่าแบบว่าตามหาอ่าเมล็ดพันธุ์ทุย ริมพันธุ์อ่าเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเอ้ยนี่ไงเจอแล้วอะไรเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนแต่ว่าของตรูเต็มบูอันนี้คืออ่าดอกไม้งูๆเราจะไม่เอาโอเคครับโอ้โหมีของให้เปิดมากมายเลยว่ะแต่เราเราไม่ต้องการเอาเบอร์รี่ที่มันไม่สามารถขาบได้เหรอเหมือนเป็นแค่แบบอาหารนะครับเนี่ยโอเคเราทิ้งไปเลยดีกว่าเอ้ย อ่าผมว่ามันน่าจะทำการเดี๋ยวก่อนนะเก็บมาก่อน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 เฮ้ยเข้าตัวโอเค อ่าผมว่าบลูเบอร์รี่นี่น่าจะเอ้ยไม่ใช่บลูเบอร์รี่เบอร์รี่เฉยๆ อ่าผมว่าเบอร์รี่นี่น่าจะทำการนี่ไงสามารถทำเป็นผลไม้ได้แน่นอนเลยครับผมเป็น fruit salad นะครับโอเคแล้วมันไม่มีต้นเบอร์รี่เหรอหรือว่าที่เราปลูกไว้ครับไม่มั่นใจนะครับเรื่องนี้อ่าเราจะเก็บมาแล้วกันครับเพื่อแบบอนาคตจะได้ทำอาหารนะครับผมซึ่งมันต้องทำมันต้องทำกับเครื่องอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เครื่องที่ต้องใช้ทำนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมโอเคเก็บเก็บมาแล้วนี่อะไรครับเห็ดเห็ดขึ้นคราเห็ดขึ้นไม้พุ่มหญ้าหย่อมหญ้าโอเคครับเฮ้ยโอ้โหไก่ธรรมดาอ่าเอ้ยไม่ใช่ไก่ธรรมดาโอ้โหไก่ emerald นี่หว่าครับอ่ะผมอยากได้มาเลี้ยงมากเลยนะคือตอนนี้ที่แบบผมกะจะแบบทำเครื่องอ่าปั๊ม emerald นะครับผมมีความคิดที่ว่าจะทำครับซึ่งมันก็ทำไม่ยากนะเพราะว่าไอ้ไก่พวกนี้เนี่ยมันออกลูกเป็น emerald ครับแล้วไอ้ ไก่อ้วน โอ้โอเคเราจะไม่ตีมันครับเพราะว่ามันเก่งมาก <laughs> รู้เลยว่ามันเก่งมากมาจาก mod อย่างนี้แล้วนะครับผมโอเคคือตอนนี้เนี่ยผมมีความคิดที่ว่าผมจะทำฟาร์ม emerald นะซึ่งก็ อ่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่าจะทำตอนไหน แต่ว่าก็คงอ่าต้องเอาไก่พวกนี้มาเลี้ยงแหละนะครับถึงจะทำได้นะอ่าเพราะว่าตามที่บอกไปครับว่าอ่า emerald mod นี้นี่มันมีประโยชน์มากนะครับผมซึ่งอันนี้คืออะไรครับ น่าจะเป็นผลไม้นะครับเนี่ยใช่ปะโอเคเฮ้ยอ๋อโอเค เราจะทิ้งไปครับ เหมือนว่าจะเป็นผลไม้ธรรมดาธรรมดาอ่านี่ไงตรงไงตรงนี้ครับที่เราอ่ามาไม่ได้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมโอเคอ่าตอนนี้ผมเตรียม cobblestone มามันจะพอปะวะครับนี่คือผมแบบเตรียม ender pearl มาด้วยนะครับเนี่ยว่ามันจะ มันโยนไม่ถึงครับโอเคไม่เป็นไรครับเราจะเฮ้ยอือหือโอเคเราจะต่อบล็อกไปด้านบนครับผมสักนิดนึงครับแล้วก็จะทำการโยนนะครับผมอ่า ender pearl นะครับเพื่อที่เราจะได้อ่าขึ้นไปแบบไม่ต้องเปลืองหินมากนะครับผมโอ้โหแต่ปัญหาคือมันสูงมากๆเลยนะครับเนี่ยจะพอปะวะ บล็อกนี่แบบยิ่งมีน้อยๆอยู่นะครับเนี่ยอุ้ยยังไงโอ้โหลืมลืมดูเดรสเลยนะครับโอเคเฮ้ยมีบอส บอสเฮ้ยหรือว่าอยู่ด้านบนไม่น่ามั้งไม่น่าอย่าให้มันอยู่ด้านบนครับอย่าเลยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมบอสมันเลื่อนรถเองวะ สงสัยโดนตีอยู่ครับผมโอเคถือว่าเป็นงานดีกับเราครับอ่าแล้วดูถึงหรือยังกลัวแบบปาแล้วมันตกพื้นนะ <laughs> มันไม่คุ้มเลยนะครับเนี่ยโอเคเราจะไปแบบให้มันแบบอ่ารู้สึกว่าใกล้ที่สุดนะครับผมแล้วก็ปานะครับซึ่งความจริงผมผมว่าผมต่อไปด้านบนเลยก็ได้มั้งนะครับถ้าอ่ากูจะต่อมาขนาดนี้แล้วนะครับผม <laughs> โอเคมาอ่าผมว่าเราต่อไปอ่าด้านบนเลยก็ดีนะครับผมโอเคครับ part นี้อาจจะแบบอ่าพูดลิ้นพันกันนิดนึงนะครับผมพอดีอารมณ์ไม่ดีนะครับมันเกี่ยวบ้าบอเลยวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวจะกดผิดไปกดไปกดออกหน้าจอซะงั้นโอเคถึงยังครับโอเคถึงแล้วก็ผมเราเราจะทำการปาแล้วนะครับผมเฮ้ยกูไม่เสี่ยงกูรู้ไม่เสี่ยงเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนมีมอนเอ้ยเหมือนมีอ่าเมฆแล้วก็ monster อยู่ด้านบนนะครับเห็นปะนี่ครับผมเหมือนเป็นอาณาจักรลอยฟ้าเลยครับดูดิเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้โห part นี้ที่แบบสำรวจมันเลยครับผมแต่รู้สึกว่าอุ้ยยังไงครับมีมีมี monster อยู่จริงๆด้วยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเฮ้ยมี creeper เฮ้ยเฮ้ย creeper อย่าอึ โอเคครับคุณผู้ชมครับเราอากลับมาแล้วนะครับผมอ่าบางทีเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่อาภาพลวงตาครับผมที่เราตายนะครับโอเคมาเรามาเริ่มต่อบล็อกแม็กกันดีกว่านะครับและบล็อกตรงนี้ใครต่อไว้เนี่ยอู้หูผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่าใครต่อไว้โอเคครับเราจะไปด้านบนกันดีกว่านะครับผมอ่ะผมไม่รู้เลยนะครับว่าด้านบนนี่มีอะไรนะครับ <laughs> โคตรตอแหลโอเคโอ้โห ตกมาตายซะกันไอ้บ้าเอ้ย ตกมาตันแล้วยังแบบยังไม่ยอมรับความจริงอีกโอ้ยแล้วแบบโอ้โหบล็อกกูก็หมดไอ้บ้า creeper จุดจุดจุดเลยโคตรเกลียด creeper ครับเกลียด creeper ก็งานนี้แหละครับไอ้บ้าแล้วตูจะถึงหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ยังสูงมีไม้เหลือแค่นี้แม่ โคตรจะคุ้มค่าทุกนาทีไม้แดงนี่ใช้ใช้ไปครับเราอ่าไม่กักอยู่เลยครับปัญหาง่ายครับผมมันเออเออเอออืมเอาจริงๆก็หาไม่ง่ายนะ พูดไปพูดมานี่เริ่มงงเลยครับโอเคแล้วเมาส์เป็นอะไรวะเนี่ยคลิกขวาไม่ค่อยติดเลยอันแรกมาให้หมดเลยครับเออเอาเท่าที่มีอ่ะ นี่ถ้าผมตกมาอีกรอบหนึ่งนะนี่แบบโอ้โหลามาบวชเลยนะครับเนี่ยหวังหวังว่าเราจะไม่ตกมาอีกรอบหนึ่ง โอเคจะถึงแล้วเว้ยโอ้โห หวังว่ารอบนี้เราจะไม่ตกตายอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าครูง่วงแล้วอยากนอนอยากรีบอัดแล้วรีบไปนอนโอเคไม่มี monster ทางสะดวกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันมันไม่มันไม่สะดวกเลยครับ ผมว่ามันไม่สะดวกเลยครับมันมีอะไรอยู่โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอเค monster ธรรมดาโอ้โห ซอมบี้มันอึดขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้บ้าตีแบบตีตีตีตายยากมากครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นั่นเป็น obsidian ด้วยครับผมขุดอย่างนานเลยนะครับเนี่ยหวังว่า monster จะไม่เกิดมาก่อนนะครับแล้วเราไม่มีทอด้วยใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีฐานเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขุดยังวะเฮ้ยต้องชะเง้อหน้าดูเฮ้ยนี่ผมขุดแล้วนะเฮ้ยโกงปะเนี่ยเอ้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 า ขุดไม่ได้ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อันนี้ขุดได้อ๋อมันห้ามขุดเองครับโธ่แต่มันมีกล่องอยู่ด้านล่างอ่ะโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไอ้ตรงไหน <laughs> ตรงไหนขุดได้ตรงไหนขุดไม่ได้วะเนี่ยเริ่มงงเลยครับโอเคตรงนี้ขุดได้หรือไม่ขุดได้แล้วมันแหลกเฉยๆวะเออน่าคิดน่าคิดเออยังไงกล่องอุ้ย นี่แหละที่ต้องการ Adventure Backpack โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 ขอลบขอลบก่อนดิขอลบก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหแมงมุมแมงมุมขย่มหลังคาตกลงมาทายามองแปดสิบกล่องก็เยอะไปเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแมงมุมตัวบ้าบอคอแตกแต่ว่าเราได้นี่มาครับถือว่าคุ้มค่าต่อการที่เราจะฆ่าแมงมุม อู้จะจะสามารถเก็บของได้ไหมอู้เก็บของได้ด้วย โอ้ my god โอ้โห อันนี้เลยครับที่เราต้องการมานานแบบหลายแสนล้านปีเอ้ยแต่แต่แล้วซอมบี้มายังไงแล้วซอมบี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะโอ้โหเยอะงี้เยอะงี้พี่ขอขอตายดีกว่าตายอยู่บนนี้ดีกว่าครับเราค่อย warp ได้ใช่ไหมโอเคจงฆ่าอืออย่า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 ผมจะไม่ตายข้างล่างเอ้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ตายอาจจะไม่ตายลงไปแทนตรูเลยแล้วตรูก็จะขุดไอ้บ้านี่ไอ้บ้าอย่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 าครับพี่พี่ครับพี่แค่สะกิดผมผมก็กลายเป็นกลายเป็นซีดีจะตายเลยพี่พี่อ๋อโอเคครับ โอ้รอดเลยครับผมโอเคครับก็นี่แหละครับผมที่เราต้องการครับ Adventure Backpack เอาเดี๋ยวเอา แล้วไอ้ของที่ผมใส่เมื่อกี้มันหายไปไหนวะเอา มันใส่ของมาได้เหรอเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะ เอาก็อยู่นี่เอ้า <laughs> อะไรวะ อ่าสงสัยเมื่อกี้ bug มั้งครับผมโอเคอาจจะเป็น bug ครับเอ้าแล้วทำไมผมได้ไอ้ buff night vision มาวะเนี่ย หรือว่าถือกระเป๋าอยู่แล้วมันได้ครับเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยแปลกๆกูเริ่มงงเอ้าได้มาถาวรเลยปะเนี่ยเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะผมได้มันยังไงวะครับ เอ้า เดี๋ยวงง บั๊กอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าผมผมได้กระเป๋ามาหรือเปล่าครับ แล้วแบบผมได้ buff night vision มา เออแปลกนะตอนหยิบมาก็ไม่เห็นได้เลย โอเคแล้วเอ้ยของมันหายปะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมใส่ไปปะวะ อ่ะลองใส่ไปครับ เหมือนของมันหายหรือเปล่าครับ แบบมันเก็บไม่ได้ อ่า งงงวย คือตอนแรกผมใส่ common ไปนะแล้วมันหายไปไหนวะ เอาไม่หายนี่วะโอเคของมันไม่หายใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเริ่มงง โอเคครับผมมา เอ้ยเดี๋ยวมันมาแสงเลเซอร์เลยวะอ๋อที่กูตายเองครับ โอเค มาครับผมเดี๋ยวเราจะไปอ่าที่เมืองแห่งท้องฟ้ากันดีกว่าครับ <laughs> เมืองแห่งท้องฟ้า <laughs> อยากกับมันเพชรโถเฮ้ยมันแต่ผมไม่มี ผมไม่มีอันเนี้ยมันไม่มีบล็อกแล้วอะครับบล็อกผมหมดแล้ว แต่มีต้นไม้ให้เราตัดมากมายสีสุกมากมากมายสีสุกโอเคครับไอ้พวกนี้เราไม่ต้องการแล้วผมเราต้องการไปที่เมืองก่อนครับอุ้ย epic of the epic โอ้โห epic สุดๆโคตร epic ไม่เคยแบบเจออย่างนี้มาก่อนอ่าแล้วผมได้หัวนี้มาครับ หัวนี่มันสามารถใส่ อู้หน้าตาน่ารักโอเคครับไม่เอาไม่เอานี้ไม่เอานี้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 อู้นี่แหละนี่แหละที่ต้องการแม่อย่างเท่เลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมว่าเราต้องทำชุดใหม่กันแล้วแหละนะครับเพราะว่าชุดเรานี่ อ่ากลากเกลื่อนมากนะครับผม <laughs> ชุดเราใกล้พังแล้วนะครับผมอาจอาจจะต้องทำชุดใหม่นะครับคิดว่างั้นโอเคซึ่งตอนนี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะขอทำการหาไม้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวตัดคลิปไปเลยแล้วกันครับโอเคอ่าตอนนี้ผมได้ไม้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับน่าจะเพียงพอในการอ่าไปเมืองแห่งท้องฟ้าแล้วนะครับผมซึ่งความจริงผมเก็บของได้เนี่ยเออกูก็ลืม <laughs> นั่นปล่อยให้ให้แบบอ่าที่รกซะงั้นครับโอเคทำไมมันต้องแบบแบ่งแบ่งไปส่วนๆวะเนี่ยบางทีผมก็งงครับ เนอะโอเคแล้วนี่คืออะไรครับไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวแบบไปกดสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วแบบมอดเน่านี้ทำทำไม่ได้โอเคทำไม่ได้คืออะไรโอ้เริ่มงงแล้วครับผมง่วงนอนจัดครับมาเดี๋ยวเรารีบไปแล้วแบบรีบกลับมาบ้านแล้วก็จบคลิปเลยดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวไอ อ่าเขียบนี้ค่อยไป part หน้าเนาะนะครับมันน่าไปอยู่เหมือนกันเลยครับแต่เดี๋ยวไม่ไหวเลยครับ <laughs> คนอัดมันง่วงคนอัดมันง่วงนอนครับ <laughs> คนอัดมันอยากนอนมากเลยตอนนี้นะครับโอเคเราเก็บของเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเราจะเก็บไว้ที่ช่องฟ้าฟ้าแล้วกันเนาะมาอ่าเราจะไปที่เมืองแห่งท้องฟ้าเนี่ยผมที่ก้อนเมฆพวกนั้นนะครับเอ้ยหรือว่ามันเป็นแค่ก้อนเมฆวะเออน่าคิดน่าคิดครับไปดูก่อนแล้วกันเนาะโอเคไปไปไปต่อไปโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหตรงนู้นก็ไม่เกาะครับผมโอเคอ่าเดี๋ยวเอาไปว่าตรงนู้นจะเป็นที่สุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นครับแล้วก็แบบเดินเดินไปตรงนู้นเลยแล้วกันครับผมโอเคแล้วก็ปิดคลิปเนาะ อันนั้นคือสิ่งที่เราแบบวางไว้นะครับผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับโอเค <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยมองไม่ชัดอะครับโอ้โห แม่ เหลืองเหลืองอุ้ย โอ้โหเกิดการโจมตีกันเกิดขึ้นระหว่าง monster กับ monster ครับเหมือนมี creeper ระเบิดเลยเนาะคือมันมี mod หนึ่งครับที่แบบจะมี creeper ที่มันอาจจะระเบิดแบบทั้งทั้งทั้งทุกอย่างอ่ะแบบเจออะไรก็ระเบิดหมดเลยครับเจอ monster ด้วยกันมันก็ระเบิดนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าอ่าขอแค่อย่าอย่าให้เราเจอมันเลยนะครับ <laughs> ถ้าเจอนี่แบบผมไม่น่ารอดเลยนะครับเนี่ยโอเคเอ๊ะเหมือนมันจะเป็นแค่ก้อนเมฆไปครับดูดิอ่าเหมือนจะเป็นแค่ก้อนเมฆนะแล้วก็จะมีตรงนู้นใช่ไหมเป็นบ้านคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมจะลองไปดูตรงนู้นนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอ่าบล็อกเราจะพอหรือเปล่าครับแต่เดี๋ยวว่าจะลองอ่าใช้ไอ ender pearl ปาดูแล้วกันเนาะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าโอเคตรงนี้นี่มันสามารถยืนได้หรือเปล่าครับดูดิเหมือนมันเป็นก้อนเมฆเลยครับซึ่งถ้าเป็นก้อนเมฆมันก็ต้องยืนไม่ได้ปะตามกฎแบบกฎกฎอะไรไม่รู้อะลืมลืมชื่อแล้วครับโอเคบล็อกอ่าหมดพอดีเลยมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรเฮ้ยมันวางบล็อกได้โอเคน่าจะเหยียบได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้เหยียบได้แต่ว่าน่าจะต้องแบบน่าจะต้องกด spacebar รัวๆครับเพื่อไม่ให้เราตกไปด้านล่างนะครับผมโอเคถือว่าเหยียบได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นี่กู โอ้ my god กูตกมาตายอีกแล้วว่ากูตกมาตายอ่ะ แม่ครับช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามองยี่สิบกล่องก็ไม่หายงานดีวะพวกกูตายแล้วไอ้บ้าโอเคเอ้ยดู พี่ครับ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห หนึ่งแสนแปด โอ้ my god หนึ่งแสนแปดหมื่นล้านล้านล้านพันหมื่นแสนล้านล้านธนู โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาถือว่าเรามาปลูกปลูกผักกันเอาผักหายไปไหนอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปไอ้บ้านบ้านตรงนู้นน่ะเราจะขอเรียกว่าเป็นเมืองแห่งท้องฟ้าแล้วกันครับเดี๋ยวเราเข้าไปอุ้ย ตกใจโอเคอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปเมืองแห่งท้องฟ้า part หน้าแล้วกันนะผมเพราะว่าอ่า part นี้ครับผมอ่าไม่ใช่เพราะว่าแบบถึงเวลาเลิกแล้วนะกูง่วงนอนครับ <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปแบบเมืองแห่งท้องฟ้า part หน้าแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปไอเขตใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปคลิปผมจะมาทำการปลูกผักก่อนนะครับถึงอันนี้ก็ตีกูจะเกินกูหัวร้อนแล้วด้วยโคตรยิ่งหัวร้อนอยู่ทั้งไฟดับทั้งตกตึกตายเฮ้ยแล้วมันเหยียบฟาร์มกูอีกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยมันจบไม่สวยนะเว้ยจบไม่สวยเอ้ย หาย หายหายไปไหนเฮ้ย creeper ไม่นะอย่าอย่า creeper อย่าทำอย่างนั้นโอเคตายตาย โคตรกลัว creeper นะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วเราโดนแบบระเบิดบ้านเฮ้ยมึงก็ friendly เหลือเกินมึงก็ friendly เหลือเกินมายืนจ้องหน้ามีมายืนจ้องหน้ามายืนจ้องหน้ามายืนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเบ้าตีอะไรเฮ้ยเอาหายช่างมันปลูกข้าวโอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมปลูกมั่วก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแบบปลูกปลูกสุ่มๆไปก่อนครับเพราะว่าอันนี้คือฟาร์มอ่าทดลองครับผมทดลองว่าพืชไหนมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ โคตรอ้างเอ้ามันวางอุ้ย มันวางได้นะแต่ว่า เราเราสามารถขุดมันคืนมาได้ไหมอะ เฮ้ยกระเป๋าโคตรแบบเฮ้ยกระเป๋าแจ่มมากเลยนะครับเนี่ยคือกระเป๋าสามารถวางได้ด้วยครับโอ้โหกระเป๋านี้แบบเอ้ยโอเคโอ้โหกระเป๋าสารพัดประโยชน์นะครับอ่าต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยโอเคปลูกครับปลูกปลูกปลูกโคตรมั่วเลยครับโอเคโอ้แต่ว่ากระเป๋า mod นี้ที่มันแจ่มมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหถือว่าผมแบบเรียกอ่าเลือก mod กระเป๋าได้ถูก mod เลยนะครับเนี่ยโอเคเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนะครับซึ่งอาถามว่าชื่อ mod กระเป๋าชื่อว่าอะไรครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอ่าเอ้ยเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้บ้าไอ้บ้าพอพอเลิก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 เลยโอ้โหเลิกเลยเลิกเลยยังไม่แต่งไม่ใช่ไม่เกี่ยวยังจะมีอารมณ์มาเล่นมุกเอาอ๋ออันนี้ปลูกไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นถั่วบ้าบอคอแตกโอเคอ๋ออันนี้พืชธรรมดาครับผมซีธรรมดาครับโอเค tomato ไปนะครับ tomato อ่าซึ่งความจริงอ่ะความจริงคือผมสามารถนอนเว้ยแล้วก็ให้แบบมันข้ามมาข้ามคืนครับเพื่อให้อ่าพืชโตเร็วขึ้นได้นะครับคือความจริงผมสามารถทำได้ครับแต่ว่า อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับแต่ว่าอ่ายังไม่ทำจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าไม่รู้สิครับเดี๋ยวมันจะแบบดูโกงๆไปนะครับผมซึ่งผมว่าไอ้นี่สโตนไอ้ snow เนี่ยน่าจะโตเต็มที่แล้วนะอ่าเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวจะแบบผ่านไปสักสองสามวันถ้ามันไม่โตขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมจะ อ่าลองเก็บเกี่ยวดูนะครับผมคืออันนี้จะเป็นฟาร์มทดลองไว้ก่อนนะครับผมว่าอ่าพืชอันไหนเป็นอะไรมั่งนะครับโอ้โหเป็นไงโคตรนักวิชาการเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรคือแบบอยากไปคลิปไว้จะไปนอน <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมอุ๊ย หู อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ my god เท่แบบโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำทำไมเหมือนผมมีกระเป๋าสองอันวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มงงแล้วครับเดี๋ยวนะ เนี่ย เหมือนผมมีกระเป๋าสองอันเดี๋ยวก่อนนะมันมีปุ่มอะไรป่ะ อาร์ ที อ่ะโอ้เฮ้ย what the fuck ทำไมเหมือนผมได้กระเป๋ามาสองอันวะครับ ใช่ป่ะเออ เหมือนรู้สึกว่า mod จะบั๊กนะครับเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมเอาเป็นว่าเราได้กระเป๋ามาสองอันก็ดีเลยครับ <laughs> โอ้โห mod บั๊กเฉย <laughs> อ๋อคือไอ้อ๋อผมเข้าใจแล้วครับผมเฮ้ยอันนี้คืออะไร เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเป็นการใส่กระเป๋านี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ผมผมใส่อันไหนไว้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางกระเป๋าไว้วางกระเป๋าไว้ทำไมครับเก็บมาดิโอเคอ่ะเอ้ยมันก็โอ้โหบ้าโอเคอ่ะเดี๋ยวกูใส่เฮ้ยทำไมคลิกขวาไม่ได้ อ่ะคลิกขวาได้โอ้อันนี้ใส่กระเป๋าโอ้โห เหมือนผมได้กระเป๋ามาสองอันวะครับน่าจะไปที่ mod bug นะครับผมแล้วแบบมันให้ผมมาสองรอบเลยนะครับโอเคก็ถือว่าอ่าความแหลกช่วยไว้นะครับถือว่าความแหลกเป็นการดีครับผมโอ้โหอย่างกับปั๊ม item เลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับถือว่าเราโชคดีครับผมที่ mod มัน bug นะครับ <laughs> อย่างดีที่แบบมันไม่ bug แบบของกูหายนะครับผมโอเคผมก็ไปว่าครับผมคลิปนี้ครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ คลิปหน้าเราจะไปที่แบบเกาะแห่งท้องฟ้าครับแล้วก็จะไปที่เขตใหม่ด้วยนะครับผมก็เอาไปว่าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.